ในส่วนประเด็นต่อมานะครับที่ท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็เป็นเกี่ยวกับพี่น้องประชาชนทุกคนทั่วประเทศที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ในวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานี้นะครับหากกรณีท่านไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนั้นถ้าไม่แจ้งเหตุก็จะถูกจำกัดสิทธิ์ถึงสองปีเลยนะฮะสองปีเลยดังนั้นนะครับ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปวันที่ ยี่สิบเก้า ไปจนถึงวันที่ ห้า ธันวาคมคือหลังเลือกตั้งนะครับไม่เกินเจ็ดวันนี้ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งท่านใดไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน เมื่อวานนี้นะครับก็สามารถแจ้งเหตุนะครับแจ้งเหตุที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้เก็บเจ็ดวันเท่านั้นเองการแจ้งก็สะดวกสบายครับ ทางอิเล็กทรอนิกส์ก็คือทางเว็บไซต์ของกรมการปกครองท่านไปสามารถแจ้งได้เลยให้มีบัตรประจำตัวประชาชนอยู่ในมือแล้วก็กรอกข้อมูลนะครับก็แจ้งเหตุได้นะครับหรือจะไปแจ้งที่สำนักทะเบียนที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านก็ได้นะครับหรือจะมอบหมายให้ผู้อื่นไปแจ้งแทนหรือจะส่งทางไปรษณีย์ ลงทะเบียนมาที่นายทะเบียนในท้องที่ท่านมี ทะเบียนบ้านอยู่ก็ได้